อ่ะสักหน่อยฮะสักหน่อย โอ้โหล้อมึงจะสั่นไปไหนวะเนี่ย งั้นเดี๋ยวขอถ่ายคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่าล้อสั่นเหลือเกิน Mazda 3 นี่ก็เรียก BL ป่ะ ใช่ป่าวะใช่ดิตัวเก่าอ่ะตัวที่แล้ว Mazda 3 1.6 นะครับ ล้อใหญ่ ไปไม่เป็นวันนี้มาจูนเก็บนะฮะ เซ็ตเทอร์โบ AZC กล่อง Octane Max ไปนะครับ เดี๋ยวลองมาดูหน่อยฮะ Mazda 3 1.6 ที่เขาว่าขุนไม่ขึ้นนะฮะ ไส้เดิมเซ็ตเทอร์โบ เปลี่ยนมาแล้วหลายกล่องนะฮะ ลองหน่อยเนาะเอา โอ้ยล้อ ให้เร็วนะ ต้นเร็วมากอะเร็วกว่าเดิมเยอะอะ
อ๋อแบบนี้อยู่ในชิปป่ะ
คันนี้เปลี่ยนมาหลายกล่องแล้ว โอ้ยล้อสั่นเว้ยล้อสั่นเว้ย โอ้ยล้อโตเทอร์โบช่วยได้ครับ พอดีกว่าสั่นเหลือเกินล้อ นี่ต้องเอา
แล้วมันสวนเลนมาปะเนี่ย
อ้าวมอไซค์สวนเลนมาอีก
อะไร
อะไรของมึงเนี่ย
อ้าวจบกัน
ไอ้เหี้ยมอไซค์สวนเลนก็มาอีก
แบตหมด
อ่ะ ไม่ไหวล้อ ลองดูครับ Mazda ตัวที่แล้วนะฮะใครใช้เครื่อง1,600อยู่ ไม่โอไม่ผ่านใส่กล่องนู่นกล่องนี่ไม่จบ จัดมาครับ เรียบร้อยคันนี้เปลี่ยนกล่องมา3ยี่ห้อแล้ว
อ๋อ
จบที่เรานะครับ Mazda 3 Turbo Octane Max 4 Plus แจ่มจัดให้สวัสดีจุ๊บปุ๋ย